สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคุยรอบทิศนะฮะกับตลาดคริปโตคลิปที่ สามสิบห้า นะวันนี้เราจะมาพูดถึง XRP กับตัวชิบะนะฮะสองเรื่องส่วนลูน่าเอ่อเดี๋ยวเราไปว่ากันในช่วงค่ำนะ ก่อนที่จะไปถึงข่าวสำคัญนะนะฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็น XRP หรือชิบะนะเรามาดูนะฮะความเห็นของผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะ ท่านนี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ว่าการรัฐนะแต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งเขาก็เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกาใน ในซีกของริพับลิกันนะจริงๆเนี่ยจะมีผู้ท้าชิงประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยที่เป็นชาวคริปโตเนียนนะ ก็คือ เอ่อคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์นะท่านนั้นก็ถือบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นท่านนี้และอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นผิวคล้ำๆนิดนึงนะท่านนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะออกตัวแรงอยู่พอสมควรก็คือว่าถ้าเกิดเขามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะแบนเลยนะแบน ซี บี ดี ซี อันนี้เนี่ย ในหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นตัว Coinbase ก็ดีหรือตัว Exchange ต่างๆก็ดีหรือชาวคริปโตเนียนของอเมริกาก็ดีเนี่ยก็มองว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีทองของคริปโตนะเพราะหนึ่งนะเหตุการณ์ halving มันจะเกิดขึ้นเมษาปีหน้าใช่ไหมฮะ อีกข้อหนึ่งก็คือว่าการเลือกประธานาธิบดีปีหน้าเนี่ยประธานาธิบดีที่มีแนวโน้มนะเอียงไปในทางคริปโตเนี่ยนะค่อนข้างสูงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟ้าเปิดนะฟ้าเปิดสำหรับชาวคริปโตรอได้ก็รอนะฮะอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนะ ก็เป็นข่าวที่หนีไม่พ้นนะฮะอาทิตย์นี้นะก็ผู้พิพากษาศาลอเมริกานะฮะตัดสินว่า XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์นะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกอันนึงก็ อัตราเงินเฟ้อนะฮะของอเมริกาลดลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีการคาดการณ์ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยอาจจะมีการขึ้นนะอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวยุโรปเองเนี่ยนะฮะก็ อนุมัตินะสปอตบิตคอยน์นะแล้วก็จะมีการเปิดในเดือนนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย อเมริกาเนี่ยค่อนข้างช้านะก็ไม่เข้าใจว่าช้าเนี่ยเพราะว่าเตะถ่วงเรื่องอะไรหรือรออะไรเราไม่รู้นะอีกอันนึงก็ประธานอ่าตัว BlackRock นะได้มีการยื่นแล้วกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ลงรับเอกสารแล้วนะอยู่ในการพิจารณา แล้วก็กลต.สหรัฐอเมริกาก็ได้รับเอกสารนะคล้ายๆกับ BlackRock นะซึ่ง เป็นกองทุนบริหารสินทรัพย์สิบ trillion นะสิบล้านล้านดอลลาร์สหรัฐพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ยื่นตามนะ ถ้าเกิด BlackRock ได้นะพวกนี้จะได้อานิสงส์ตามไปด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะที่เป็นข่าวที่สำคัญอย่างมากเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Standard Charter อ่าก็มีความเห็นว่านะครับปีหน้าราคาอาจจะถึงนะหนึ่งแสนดอลลาร์ หนึ่งแสนสองหมื่นดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเขาเรียกข่าวดีนะที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวร้ายปนข่าวดีข่าวดีปนข่าวร้ายสลับกันไปสลับกันมานะเหมือนตั้งใจ ส่วนราคาของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยทิ่มหัวลง บางคนก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะเป็นการฆ่าพวกสายลองนะเพราะว่ามีการพยากรณ์ว่ามันจะขึ้นใช่ไหมฮะตีกงตีกราฟ ผลสุดท้ายก็ กลายเป็น short นะพวกขา short เขา มีเงินเยอะกว่านะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นข่าวของสหรัฐอเมริกามีการโอนเหรียญที่ลิฟต์นะฮะจาก พวกบรรดานะมิจฉาชีพหรือโจรนะแล้วก็มีมูลค่าเนี่ยเยอะพอสมควรก็คือเกือบหมื่นเลยนะหมื่นบิตคอยเนี่ยโอนเข้าไปใน Exchange ก็ไม่รู้ว่าทยอยขายมาแล้วหรือยังเดี๋ยวต้องดูรายงานของอาทิตย์อาทิตย์หน้านะ ว่ามีการขายหรือยัง อีกอันนึงนะก็เป็นการพยากรณ์ นะต้องใช้คำว่าพยากรณ์นะก็คือคาดการราคา XRP เนี่ยจะไปที่ ห้า ดอลลาร์นะก่อนปี สองพันยี่สิบห้า นะก็คือ สอง ปี แต่ก็มีหลายๆคนว่ามองว่าตัว Ripple เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเดินไปตาม step step แรกเนี่ยของ Ripple เนี่ยคือชนะคดีแล้ว แม้ว่าจะเป็นศาลต้นนะอ่าแม้ว่าจะเป็นศาลต้น ก็ต้องรอดูว่ากลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่นะอันนี้อันนี้ข้อสำคัญ อีกประเด็นปัญหาหนึ่งก็คือตัวจีนเองเนี่ยก็มีแนวโน้มนะที่จะเลิกแบนคริปโต แล้วทำให้บิตคอยน์หรือคริปโตเนี่ยถูกกฎหมายในภาคธุรกิจเร็วๆนี้ บางคนก็มองว่าฮ่องกงเนี่ยนะประกาศที่จะ ให้มีการเทรดคริปโตแบบเสรี แต่ทำไมเงียบนะผมก็มองว่าตัวฮ่องกงเองก็คงต้อง รองรับนโยบายของรัฐบาลกลางนะ เพราะว่ารัฐบาลกลางเนี่ยยังติดปัญหาข้อกฎระเบียบ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันฟรีเกินไปนี่บางทีมันก็ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลกลางเนี่ยเขาบอกว่าเสรีเลยนะ อันนี้จะสนุกบันเทิงมาก เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าจีนนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อยู่พอสมควรนะ อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นข่าวที่บอกนั่นแหละฮะว่าจีนมีแนวโน้มที่จะยกเลิกการแบนคริปโตนะ แล้วก็ตัว สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยถ้าเกิดมีการอนุมัติ spot นะฮะ บิตคอย อี ที เอฟ เนี่ยก็สามารถอัดฉีดเม็ดเงินได้สาม trillion สามสิบ trillion เลยนะ สามสิบ ล้านล้านนะฮะเออสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าตลาดบิตคอยอันนี้ก็จะเป็น bull market อีก ฉะนั้นนี่เหมือนยื้อนะ เหมือนยื้อ ส่วนอาร์เจนตินาเองเนี่ยเปิดตัวแล้วฮะ ไม่รอนะ เพราะว่าอะไรฮะ ถ้าเกิดรอเนี่ย อันเนี้ยระเบิดลูกใหญ่มาเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไม่ทันไง ส่วนอินโดนีเซียเองก็เปิดนะฮะกระดานเทรดแบบของรัฐเลย ซึ่งไทยเองก็ ว่ากันไปรัฐบาลก็ยังไม่มีนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออ ก็คงจะตามหลังเขาอะนะฮะ อินโดนีเซียเองก็เปิดเลย เม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้ใครจะไม่เอาเนาะ เออ ก็ว่ากันไป อาร์เจนตินาเปิดแล้วนะ ตัว BlackRock เองก็ ซี อี โอ BlackRock เองก็บอกว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ย นะฮะกำลังนะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องและมีคำถามหรือมี คือจะมีส่วนร่วมกับ Bitcoin เนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเม็ดเงินมหาศาลไง โอ้ คุณบริหารสินทรัพย์เยอะขนาดนี้ แต่คุณไม่ ไม่อยากได้เงินเหรอ อ่า นี่ก็เป็นคำถามอีกอันหนึ่งนะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวทั่วๆไป สำหรับตัว XRP เองนะ อย่างที่ผมลงคลิปไปเมื่อคลิปที่ สามสิบสี่ นะ ของคุยรอบทิศ คลิปที่ สามสิบสี่ เนี่ยก็พูดถึงนะ ทวิตเตอร์ของท่านนี้คริปโตเนี่ยนะฮะ คริปโตกายคริป Crypto Guy นะเขาก็ทำนายนะฮะราคาของ XRP เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่ step ด้วยกัน step ที่หนึ่งก็คือชนะคดีนะ step ที่สองเนี่ยก็คือบรรดา Exchange ต่างๆเนี่ยในอเมริกาเนี่ย release หมายความว่า release ไอตัว XRP นะอ่า release XRP เนี่ย ถ้า release หมายความว่า Coinbase นะ Kraken นะฮะ Binance ยู เอส นะฮะแล้วก็บรรดาอ่าคริป คริปโต ดอท คอม เนี่ย release นะ release กลับมาคือเอา XRP มาเทรดใหม่ มันก็จะผลักดันราคาเนี่ยไปที่ ห้า ดอลลาร์ อันนี้คือการพยากรณ์ของเขานะ แล้ว Ripple เองก็ออก ไอ พี โอ นะ อ่า ก็จะ เจ็ด ดอลลาร์นะ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย XRP เนี่ยใช้นะฮะคำพิพากษานี้เนี่ยไป เป็น partner กับแบงก์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Bank of America เนี่ย ราคาก็จะดีดไปที่ สิบ อันนี้เป็นการพยากรณ์ในอนาคตนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ step แรกเนี่ยมันเกิดไปแล้วนะ ซึ่งอันนี้เขาลงไว้ตั้งแต่ หก กรกฎาคมนะฮะ ซึ่งคำพิพากษาเนี่ยเพิ่งจะมีวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ฉะนั้นล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะ แต่ราคาเนี่ยตัว XRP ตอนนี้เนี่ยมันดีดขึ้นมาเนี่ยเกือบถึง หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะ จากราคาที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เซนต์นะ ตอนที่เรา sideway กันอยู่แบบไม่มีความหวังอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด เซนต์หรือประมาณ สิบสอง บาท นะตีเป็นเงินไทยนะ สิบสอง บาท ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบหก บาทนะ ดีดขึ้นไปเนี่ยเกือบถึง เก้าสิบ เซนต์เกือบ หนึ่ง ดอลลาร์นะ ราคาในช่วงที่เป็นช่วง bull market ครั้งที่แล้วเนี่ยตัว XRP ขึ้นไปถึง สอง ดอลลาร์ อดีตเนี่ยตัว XRP เนี่ยนะเคยมีมูลค่าอยู่ที่ สาม สามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะสามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์อันนี้ก็เป็นราคาในอดีต แต่ก็มีการพูดถึงว่าถ้าเกิดมันไม่มีคดีความกับกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไปไกลแล้วนะมันไปไกลแล้ว บางคน เออมองถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐเลยนะ เท่าๆกับ Luna Sea นะฮะในอดีต อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาของ XRP อีกอันนึงนะฮะเป็นข่าวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับชิบะ จริงๆชิบะเนี่ยก็ถือว่าเป็นโทเค็นที่อนาคตนะก็จะ เป็น chain นะฮะเป็นชิบะเหลี่ยม ก็หัวหน้าทีมนะชิบะอินุเนี่ยได้มีการทวิตเตอร์นะฮะพูดถึง white paper จริงๆเขาเรียก wolf paper นะ ก็จริงๆก็คือเอกสาร white paper นะแล้วก็มีการพูดนะฮะว่า อ่าอันนี้เป็นการทวิตเตอร์ครั้งแรกนะแล้วก็มีการจัดตั้ง เว็บไซต์นะซึ่งเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ใหม่ ที่มีการพูดถึงชิบะนะชิบะเมตาเวิร์สนะเกมมือถือพูดถึงชิบะสวอปนะพูดถึงนะ gateway การชำระเงินฉะนั้นเนี่ยถ้าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงๆนะราคาเนี่ยมันจะไปแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตละ นะฮะประเด็นปัญหาก็มีคนพูดถึงว่าถ้าเกิดบูทาริกเนี่ยเผาชิบะเนี่ย อีกสี่ร้อยนะสิบ ล้านล้านนี่จะเกิดอะไรขึ้นโอ้ถ้าเผาขนาดนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะไปไกลขนาดไหนเนาะเพราะอุปทานมันจะหายไปแบบมโหฬารมากนะอันนี้ก็เป็นชิบะ ส่วนกราฟนะในมือถือนะเป็นการ error นะก็ดูเก่าๆอยู่พอสมควรกราฟ week เนี่ยมัน error แล้วกาวมากเลยนะถือไม่รู้ว่ากราฟนี้เป็นการพยากรณ์อนาคตหรือเปล่ามันอาจจะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าก่อนการก็ได้นะเออราคาชิบะเนี่ยนะฮะ มันมีแท่งเทียนแท่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาอันนี้คือกราฟปัจจุบันนะ และไอ้แท่งเนี้ยอยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาได้ไงไม่รู้นะ ราคาเนี่ยถ้าตีเป็นเงินบาทก็แปลว่าชิบะเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบหก สตางค์อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการลวนนะลวนของระบบนะแล้วแท่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมาไงไม่รู้เนี่ยเนี่ย ยาวยืดขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนี่ โอ้พระเจ้าเลยนะหลายคนจะเป็นมหาเศรษฐีถูกวันที่หนึ่งวันนี้วันที่สิบหกด้วยนะวันหวยออกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอออยู่ดีๆแท่งนี้ก็เกิดขึ้นมาก็เป็นการ error นะเหมือนเหรียญ เอ็น เอฟ ที นะที่ error ไปเมื่อวันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่นะฮะซึ่งทำให้บางคนเนี่ยมีเม็ดเงินเข้ามาในบัญชีแบบปลอมๆนะเขาเรียกว่ามูลค่าทิพย์นะเออประมาณ สองแสน สามแสน บาทก็ถือว่าเป็นการซ้อมนะซ้อมรวยนะฮะซ้อมรวยก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็นการ error นี่แหละฮะ อะไรที่มันเกิดมาจากอากาศธาตุมันก็เป็นอากาศธาตุเงินมันก็เป็นอากาศธาตุนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นอากาศธาตุเนี่ยมันอะไรก็เป็นไปได้ก็เหมือนแท่งแท่งนี้แหละ อันนี้ไม่แน่นะอันนี้เขาอาจจะมาก่อนการหรือ ทะลุมิติมาอีกมิติหนึ่งก็ได้นะซึ่งอยู่ดีๆกราฟนี้นี่ก็พุ่งขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ก็เกาๆดีนะสำหรับเช้านี้อีกอันนึงถ้าเป็นกราฟความเป็นจริงอันนี้คือกราฟความเป็นจริงแล้วนะ เออกราฟความเป็นจริงเนี่ยอันนี้เป็นกราฟ week นะฮะของชิบะนะตอนนี้เนี่ยคือจริงๆกราฟ week เนี่ยมันเคยทำจุด นะ จุดกลับตัวเนี่ยหลายครั้งนะตั้งแต่มันมันลงมาเนี่ยนะฮะแต่มันก็กลับตัวไม่จริงสักครั้งหนึ่งพอมันขึ้นไปมันก็ ดึงย่อกลับลงมามันเหมือนเอาง่ายๆอ่ะเหมือนมีใครคุมอยู่ให้มันอยู่ในกรอบเนี้ยไม่ให้ขึ้นไปจากกรอบเนี้ยนะแล้วก็ sideway ไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยราคามันดีดขึ้นมาทำให้เกิดจุดกลับตัวนะแต่ปัญหาคือจะกลับจริงหรือไม่ต้องรอดูสิงหาเพราะว่าชิบะเลียมเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าจะเปิดตัวสิงหาใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามาดูจากดวงชะตานะของชิบะจริงๆเนี่ยชิบะเองเนี่ยเกิดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะสองห้าหกสาม ประเด็นปัญหาก็คือเกิดกรกฎอันนี้ราศีนะราศี ส่วนลัคนาเนี่ยมันจะไปตกตีหนึ่งสามสิบสองนาทีนะฮะก็จะอยู่ลัคนาเมษนะถ้าเป็นลัคนาเมษก็จะไม่ต่างอะไรจากตัวลูน่าเองหรือบิตคอยเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะราหูทับ ฉะนั้นเนี่ยจนแล้วจนรอดเนี่ยดีไม่ดีนะ ช่วงราหูย้ายออกวันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกนะก็คือกลางเดือนตุลานี้ เนี่ยราหูย้ายนะออกจากลัคนาก็จะฟื้นนะก็จะฟื้น เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะอังคารตัวนี้นะจะโคจรมาอยู่ในราศีพิจิกนะไอ้ช่วงที่อยู่ราศีพิจิกเนี่ยมันจะไปเล็งศุกร์ด้วยซึ่งอังคารเนี่ยของเขาได้ตำแหน่งเนี่ยก็กลางๆนะเป็นเอกตำแหน่งดีนะเป็นวรโคตนวางก็เทียบเท่ามหาอุดหรืออุดนะไปเล็งศุกร์ตรงนี้นี่ก็จะให้ผลดีอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูนะในช่วงหลังวันที่สิบสี่พฤศจิกาถึงสามสิบเอ็ดธันวา อังคารจะย้ายมาอยู่พิจิกเล็งตรงนี้ราหูย้ายออกมีดาวพฤหัสอยู่คู่เดียวก็จะให้ผลดีไหมนะฮะเพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยมันจะมีตัวอาทิตย์นะพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรมาราศีธนูนะตั้งแต่กลางเดือนธันวาด้วยฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนธันวานี่คือเอาง่ายๆเลยกลางเดือนธันวาจนถึงปีใหม่เนี่ยนะฮะจะมีผลดีเพราะว่าหนึ่งนะอังคารเนี่ยต้องศุกร์นะอาทิตย์ต้องพฤหัสมันก็เข้าเกณฑ์ดีอยู่พอสมควรอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะภาพรวมของอ่าคุยรอบทิศสำหรับคลิปที่สามสิบห้าในวันนี้